ซีโร่แดมอีกหนึ่ง map ที่หลายคนต่างบอกว่าเป็น map ฝึกฝนเอาไว้วิ่งเล่นชิวๆซึ่งวันนี้ครับเราจะมาเล่นในส่วนของซีโร่แดมแบบปกติหรือว่าตัว normal นั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง map ที่เอาไว้ฝึกฝีมือเอาไว้เก็บ rank อะไรแบบนี้แต่ต้องบอกเลยว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่เดือดและรวยมากๆครับผมของ drop ดีมากๆจะดีขนาดไหนก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับและก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่าสามปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด ที จี บี ดี สองศูนย์สองสี่ เพื่อรับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึงห้าสิบบาทก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับแต่ตอนนี้ครับ Delta Force นะครับเปิดให้เติมผ่านทาง Termcodegame แล้วครับสำหรับใครที่สนใจครับโดยแบบผ่านทางแพลตฟอร์ม Steam ครับเพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ก็สามารถเติมได้เลยครับและสำหรับใครที่เล่นผ่าน Garena นะครับก็มีให้เติมเหมือนกันสำหรับ Termcodegame ครับไม่ว่าจะเล่นเซิร์ฟไหนก็สามารถเติมได้หมดเลยครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับปั๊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 บ
This is how I survive.
นี่ใครเร็วใครได้ปะเนี่ยอันนี้สปอร์ตเลยทรงนี้
As always.
ไม่ได้หรอก เออแต่มีแต่มีคนอ่ะแน่
Enemy located.
อืมฮิวอยู่
Target located.
วันโซนิกคืออะไรอ่ะ มอไซค์เหรอ
ไอ้นั่นไง skill Sonic ป่ะ
เชฟเพิร์ด
เออ
เงียบไปแล้วอ่ะ
เออ ออกไปแล้วมั้งผมว่าแจน แม่งเลย
Trust me, I won't miss a beat.
นี่ไง
ยังอยู่ อยู่ข้างในใช่ไหม
อยู่กับผมเนี่ย
ตรงไหน ตรงนี้เหรอ
อยู่ข้างหลังข้างหลัง มันอยู่ในห้องข้างหลังอ่ะ
อ่า ห้องขวาสุดอะนะ
ห้องเนี้ย
อ่า
Move there.
อย่าพีกนะระวังเด้อ
ผมได้ยินละ
ใบเปิดประตูเดี๋ยวผมแฟด
เปิดแล้วปิดนี้ไหม
หนึ่งเปิดประตูเปิดเปิดเปิดไม่เออ
ปิดนี้ หนึ่ง สองไป
เปิดเลย
Flash out!
เอาแปดไปมองไม่เห็น ผมโดนใบ
ผมก็โดนอยู่ไหน อยู่ไหน
Hostile target located.
ออกไปแล้วออกไปแล้ว สแกน
Better check the surroundings first.
เข็มปั๊มเลือด อยู่ มันอยู่ นอกประตูอยู่นอกประตู
Enemy right there. Heading to this place.
อุ้ยโอ้โหมีตัวดักข้างประตูเราอีกสองประตูเลยระวังนะก้องไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบเดี๋ยวคานออกไปข้างนอกเปิดประตูหน่อยหรือหรือว่ามันดันเข้าประตูนี้มาด้วยระวังนะมันมีทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
อืม
สู้ๆอุ้ยสวยระวังซ้าย
Watch out for ambushes.
หลังก็มา
No more hiding.
อยู่ไหนอะ โดนไป
อุ้ยโดน
Current spotted.
ดิโดน
กูปัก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 
ปากปากปาก
มันล็อกนะระวังทำแม่งทำแม่งสวยสองสองปะล่ะสองสองปะล่ะ
ได้อยู่
Get back in the fight.
แค่นั้นแหละมันวิ่งอ้อมไหม
Watching.
จบครับพี่ชา
อุ้ย
ย
Time to fight back.
หนึ่งคลิป
นี่คลิปเลยเหรอ
หนึ่งคลิปหนึ่งคลิปเลยจังหวะเนี้ย
เออคลิปเลยเหรอเมมจัดอะดิ
เมม
แล้วพี่ชายคนนั้นเขาไม่เชื่อแล้วพี่ชายคนนั้นเขาไม่เชื่อใจเราไงเขาออกไปแล้วผมเก็บให้พี่ทำไมพี่พี่ไม่เชื่อใจผม
กูคุยด้วย ก็ออกไปแล้ว กล้องดีนะ
I feel much better.
กูเข้ามาก่อนด้วยกล้องรู้ไหมเพราะอะไร
ทำไมเอ้ยจบแล้วไม่ห้ามเก็บของนะห้ามเก็บของนะไม่ให้ของนะไม่ให้สักอย่างเลย
เอาไปเอ้ยเอาไปเลยเอาไปเลยยังห่วงเฉย
<laughs> ห่วงเลยเอาไปเลยไอ้อันนั้นเดียวพอละไม่เอาอื่นละจริง
จบละ เนี่ยกูเข้ามาสปอตให้ด้วยนะ
อ่าชื่อคลิปชื่อคลิปอะไรวะไม่น่าช่วยเลย
เอากูไปเป็นที่รองอารมณ์อีกแล้วอีกเหรอ
เออโอ้ย เอ็ม โฟร์ สามแสน
ไอตัวนั้นมัน เอ เค ป่ะ เอ เค แบบ เอ เค แต่งอะที่ไม่ใช่
ใช่ใช่
เอ เค ดองอะ แค่สองล้านเองวะ
นี่ก็สก นี่ก็สกาไม่ค่อยแพงอะไรอ่ะเฉยๆนี่ไอเคดองเนี่ย เคดองกระสุน
นี่ไงสกา
เคดองกระสุนม่วงด้วยนะที่ยิงอ่ะ
ไม่ได้ดองไม่ใช่เหรอ
เออไม่ดองไม่ดองแต่กระสุนม่วง
ไม่ดองแต่งเต็มอยู่
เฮ้ยดองดอง performance barrel
แต่งขึ้นสโคป
ใช่ใช่แต่มี scope performance barrel แต่มี
แต่งสโคป
scope
เอ้ยศพเพื่อนอยู่ไหนวะ
เออไม่รู้ เออไม่รู้เออเพื่อน
มันได้ยิงมันได้ยิงมันได้ยิงเขาหรือเปล่า
ไม่ได้ยิงใครเลยเพื่อนเดินมาตายเนี่ยยิงขนาดนี้ได้เก้าแสนไอคนได้ของแดงออกเป็นสองสามล้านเออดี <laughs>
สองของแดงมันสองล้านเก้าอ่ะ
ใช่ไอหมวกเมื่อกี้แม่งมันจะเก็บไปทำไมหมวกแม่งเท่าไหร่ยี่สิบเก้าแล้วอ่ะซ่อมอีกเหลือเหลือยี่สิบอ่ะ
ไม่เจอ
น่าจะบอท บอทนี้ยังอยู่เลย
Watching. Got it.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตัวนั้นจองฆ่าแล้ว
เฮ้ยแล็ปท็อป Holy shit เก็บแล้ว
ปิงดิ
<laughs> นี่
ปิงหน่อยดิ
นี่
Take it if you like.
โอ
<laughs> เยี่ยวางอ้ย่างนี้ โอ้ my god
ตรงไหนอะตรงไหนวะ
เยี่ย
บนโต๊ะเลยเหรอ
วางแบบเออวางบนโต๊ะเลย
What the fuck
โอ้ my god ผมนี่โอ้ my god เลยครับ
ไม่ใช่เรทนี้น่าเปิดห้องนะเนี่ยกล้อง
เออก็ว่าจะ
เรทแบบนี้
ว่าจะเปิดอยู่เนี่ย
ตีกระจกตีกระจกมันจะได้พังได้
เฮ้ยอันไม่ใช่นึกว่าแล็ปท็อปไม่ใช่โอ
This might be useful.
้ เขียวไม่ใช่ ไม่มีอะไรเลย
ดูดิ มีแค่เหี้ยแล้วคอมก็สามล้านแล้วนะ
เออ เฮียโน้ตบุ๊กออกเฉย โน้ตบุ๊กทำ quest นี่หว่าพอกูทำ quest เสร็จแล้วออกจัง
หยุดเลยไม่ต้องฟาร์มแล้วมึงอ่ะ
คุณพูดผมคุณไม่ได้ของแดงเลยนะ
ไม่ได้ได้ที่ไหนเอาอะไรมาได้วะไม่มีไม่มีเคยมีแต่ตอนนี้มันไม่มีละ
เหรอ อันนี้มันสองหมื่นสี่สองหมื่นสามอันนี้แพงกว่า
<laughs>
โอ้ของแดงชิ้นละสองล้านคนละคนละชิ้นนี่ก็สุดยอดแล้วนะ มันถือว่าเป็นอะไรที่แบบ ยากมากนะที่จะออกในซีโร่แดมสองสองแดงอ่ะ
แล้ว อะไรไม่ต้องปรุงต้องเปิดอะไรเดินไปหยิบเลย
เออ สองแดงวางพื้นนี่คือแบบ โอ้ my god มากนะ
ไม่ดับอะไรเลย
เออ โอ้ยสองแดงขนาดนี้ละ ยังจะมีอะไรอีกเหรอไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนี่น่าจะเป็น raid ที่แบบ
โอ้กี่ล้าน
น่าจะเป็น raid ที่แบบ
สี่ล้านมั้งน่ะตอนนั้นน่ะ
ถ้าใครเป็น raid ที่แบบถ้าใครโซโล่มาแล้วเจอของแดงขนาดนี้กูบอกเลยอะ <laughs> กรีดกราดอะจริงๆ เออ ผมบอกสามล้านห้า
สามล้านเก้า
อิ่มคุ้มไป
อยู่ในคลังกูไม่ได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวกูขายหมดอะ
<laughs> สามล้านห้ายิงไปสามคน
ไม่แต่มันมีอย่างหนึ่งที่มันขายไม่ได้ไงถุงกาแฟมันขายไม่ได้
เก็บไว้แลกของ มี ภาพมาให้ดูเพียงแค่เกมเดียว
A task like this?
แต่ว่าอีกเกมหนึ่งก็รวยเหมือนกันไปดูกันได้เลยครับแถมให้
Leave it to me.
เกิดแบบ พร้อม พร้อมดักบิกอะ
อืม ห้าวอกไฟ
อันนั้นไม่ใช่พี่นะ
บอดยิงผมบอดยิงผม
โอเค
Holy shit
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
Holy shit
Take it if you like.
ชิว
เชี่ยมาวางอะไรตรงนี้อ่ะ ไอ้เหี้ยต้องออกละ <laughs>
<chuckles>
เหี้ยต้องออกละ <laughs> โอ้ my god มันวางกันอย่างนี้เลยเหรอ เชี่ย โอ้ my god เฮียต้องไปออกนู่นเลยเห รอ
Let's head to this extraction point.
เฮียสี่ล้านหก เจ้า
อาละสี่ล้านเลยเหรอวะเนี่ย
ใช่พี่สี่ล้านหกพี่
เชี่ย
แล้วใส่เซฟไม่ได้ด้วยอ่ะใหญ่เกินนะดิ
ฮะ ใส่ไม่ได้เหรอนั่นน่ะ
ไม่สิบสองช่องพี่นี่ นี่
This might be useful.
ใส่ได้ที่ไหนล่ะสิบสองช่องพี่
เออว่ะ ไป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 
เหี้ยเอ้ย โอ้พระเจ้าช่วย
Better check the surroundings first.
โอ้โหสแกนไปถึงหน้า visitor เลย
เราไม่ได้สแกนผ่านเมเจอร์นะเราไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ
เออ
วิ่งล่างสุดเลยนะอ้อมอ้อมอ้อมล่างนี่เลย
อ้อมจักรวาลเลยอันนี้มันเอาไว้ใช้ทำอะไรป่ะพี่
ส่ง collector
อ๋อ
แล้วก็ สำหรับคนเก็บสะสม
แล้วแม่งหนักยี่สิบกิโลอ่ะ
<chuckles>
โคตรหนัก ไปละเด้อ <laughs> ไปแล้ว สี่ล้านหก อิ่มเกิน ฮ่า รวยจัด ไม่ต้องเปิดเซฟไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเดินไปหยิบของออก บ้าเลย สี่ล้านเก้าเต็มเติมเต็มจนปริ่ม <laughs> ชอบแปลไทยว่ะ